ก่อนจะไปรับชม ผมขอฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในปี สองพันสี่สิบสาม โอลิเวียเริ่มไม่พอใจที่มีสาวกบางส่วนต่อต้านเธอ และจับหนึ่งในนั้นมาสอบสวน โอลิเวียถามว่าทำไมถึงคิดต่อต้านเธอ ผู้หญิงคนนั้นตอบว่า เอธานคือ Primary และเป็นส่วนหนึ่งของป่าไม้สีแดง แล้วเธอล่ะมองเห็นอะไรได้บ้าง โอลิเวียทนฟังไม่ได้ เลยสังหารเธอทิ้ง แล้วให้เอาผู้ต่อต้านรายอื่นมา แต่มันลิกก็คัดค้านไว้ และขอให้ยกโทษกับคนเหล่านั้นด้วย เพราะพวกเขาแค่ต้องการไปป่าไม้สีแดงเท่านั้น โอลิเวียฟังแล้วก็ไม่พอใจ เลยไล่มันลิกออกไป สาวกที่ยืนอยู่ข้างๆเลยแนะนำให้โอลิเวียเข้าภวังค์แล้วลองถามเรื่องป่าไม้สีแดงดู โอลิเวียเห็นว่ามันเป็นความคิดที่ดี เลยดื่มน้ำสีแดง จนโอลิเวียตกอยู่ในภวังค์ เธอก็ได้เดินเข้าไปในบ้าน แล้วเรียกตัวเองออกมา แล้วถามว่าทำยังไงถึงจะทำให้เกิดป่าไม้สีแดงได้ โอลิเวียจากอนาคตบอกว่า Primary เท่านั้นที่จะรู้ ถึงเธอไม่ได้เกิดมาเป็น Primary แต่เธอก็สามารถเป็นมันได้นะ ไททันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ จากนั้นโอลิเวียก็สะดุ้งตื่นขึ้น และเธอเริ่มหาวิธีใช้ไททันเพื่อให้มีความสามารถเหมือน Primary โอลิเวียได้ทำชุดที่จะดึงกระแสของกาลเวลาจากไททันเข้าสู่ร่างกายของตัวเอง และเมื่อเดินเครื่องโอลิเวียก็ได้เห็นทั้งอดีตและอนาคตเฉกเช่นเดียวกับ Primary และอีกความสามารถที่เพิ่มขึ้นมา คือสามารถเข้าสิงร่างของเป้าหมายได้ ซึ่งโอลิเวียได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ จนกระทั่งเธอได้เห็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักร ไททันได้เกิดระเบิดต่อหน้าเธอ จนเธอทรุดตัวลงด้วยความตกใจ จากการที่โอลิเวียเห็นอดีตและอนาคตนั้นทำให้เธอรู้ว่าพวกแคสซี่ยังไม่ตาย และให้ไปนำตัวดีคอนมา ดีคอนสามารถรอดตายจากเหตุการณ์ฐานทัพถูกถล่มมาได้ โอลิเวียถึงกับทึ่งในโชคชะตาของดีคอน และได้ชักชวนดีคอนให้มาเป็นพวก ดีคอนตอบรับอย่างเต็มใจ เพราะเขาถูกทอดทิ้งอย่างเดียวดาย โอลิเวียจึงได้ฆ่ามาลิกทิ้ง เพราะเขาก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่พอใจโอลิเวียด้วยเหมือนกัน ดีคอนจึงได้ขึ้นมาแทนตำแหน่งของมาลิกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โอลิเวียในช่วงวัยรุ่น เธอมาอยู่กับเพื่อนและทำอาชีพค้าบริการ และเธอมักขโมยของมีค่าจากแขกของเธอ หลังจากที่โอลิเวียทำอาชีพนี้ เธอก็ได้ตั้งท้อง ทันใดนั้น แม่ของโอลิเวียก็ได้ตามมาจับตัวเธอกลับไป เธอกับเพื่อนเลยรีบหนี และเพื่อนของโอลิเวียก็บอกให้เธอรีบหนีไปก่อน เดี๋ยวเธอจะเป็นคนถ่วงเวลาไว้ให้ โอลิเวียก็ได้รีบวิ่งหนีออกมา แต่ก็มาเจอตำรวจจับในข้อหาลักทรัพย์ ส่วนแคสซี่ได้มาดักรอโอลิเวียที่หน้าสถานีตำรวจ เพื่อที่จะลอบสังหารโอลิเวียตามที่เอกสารได้บันทึกไว้ แต่ก็ถูกกลุ่ม สิบสอง วานอนมาทำลายแผน โดยยิงมาที่กระจกด้านหลังรถ ตำรวจเลยมาที่เกิดเหตุ และได้จับแคสซี่ไปขังไว้ที่ห้องข้างๆโอลิเวีย เมื่อแคสซี่เห็นโอลิเวียก็เตรียมที่จะลงมือกับเธอ แต่เมื่อเห็นโอลิเวียอาเจียน ก็รู้ว่าเธอท้องเลยไม่กล้าลงมือ แคสซี่เลยถามว่ารู้จักกลุ่ม สิบสอง วานอนไหม เมื่อโอลิเวียได้ยินทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก ว่าทำไมแคสซี่ถึงรู้จัก แคสซี่ได้บอกว่าเธอรู้จักกลุ่ม สิบสอง วานอนว่าทำอะไรได้บ้าง และเธอต้องการที่จะช่วยโอลิเวีย จึงขอให้โอลิเวียเล่าว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ โอลิเวียเลยเล่าว่าแม่ของเธอบังคับให้ตีตา และบังคับให้ดื่มน้ำสีแดงเข้าไป เพื่อให้ไปหาผู้เห็นเหตุการณ์ และเมื่อเธอได้ออกจากภวังค์แม่ของเธอได้ถามว่าผู้เห็นเหตุการณ์ได้สั่งอะไรไว้บ้าง โอลิเวียบอกว่าท่านผู้เห็นเหตุการณ์บอกให้เธอมีลูกให้เขา แต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเธอ แม่ของโอลิเวียเลยถามว่าเธอสงสัยในตัวของท่านผู้เห็นเหตุการณ์ใช่หรือเปล่า แต่โอลิเวียไม่ได้ตอบอะไร และในคืนนั้นเอง โอลิเวียได้เก็บข้าวของแล้วหนีออกจากบ้าน แล้วไปอยู่กับเพื่อนเธอ แต่ทันใดนั้นเอง แม่ของโอลิเวียก็ได้มาประกันตัวของเธอออกไป และในรุ่งเช้าวันต่อมานายตำรวจก็ได้มาปล่อยตัวแคสซี่ แต่แคสซี่ก็ไม่ละทิ้งความพยายามที่จะฆ่าโอลิเวีย เลยบุกเข้าไปในคฤหาสน์ ในขณะนั้นโอลิเวียกำลังถูกแม่ของเธอต่อว่าที่เธอหนีออกจากบ้านไป ในระหว่างนั้นเธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ก็เลยลงมาดู และก็ต้องตกใจเมื่อเห็นแคสซี่ ส่วนโอลิเวียได้โอกาสก็รีบหนีไป แต่ระหว่างที่วิ่งหนีอยู่นั้น โอลิเวียจากปี สองพันสี่สิบหก ก็ได้มาเข้าสิงเธอ แคสซี่ได้บอกแม่ของโอลิเวียว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แต่แม่ของโอลิเวียกลับบอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เธออยากให้โอลิเวียต่อต้านผู้เห็นเหตุการณ์ต่างหาก เพราะเธอเคยถามว่าโอลิเวียสงสัยในตัวผู้เห็นเหตุการณ์ใช่หรือเปล่า แม่เชื่อคำสั่งมาตลอด ยี่สิบหก ปี แต่แม่ก็ไม่เคยเห็นป่าไม้สีแดงเลย และแม่ไม่อยากให้โอลิเวียเสียสละมีลูกเพื่อเขา แต่โอลิเวียที่มีศรัทธาแรงกล้า เลยหนีออกจากบ้านไป แล้วก็ไปมีลูกเพื่อผู้เห็นเหตุการณ์ จากนั้นโอลิเวียก็ได้หยิบปืนขึ้นมา แล้วเดินมาหาแคสซี่ เมื่อมาถึงโอลิเวียในปี สองพันสี่สิบสาม ก็ได้พูดว่า สวัสดีแคสซี่ แม่ของโอลิเวียก็ได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แคสซี่เลยบอกว่าเขาคือผู้เห็นเหตุการณ์ โอลิเวียบอกว่าเธอเห็นมาหมดแล้ว วัฏจักรที่ไม่อาจจะทำลายได้ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของมัน แคสซี่บอกว่ามันไม่มีวัฏจักรหรือวังวนอะไรทั้งนั้น โอลิเวียเลยพิสูจน์ให้ดู โดยให้ปืนที่มีลูกกระสุนเพียงนัดเดียว แล้วให้แคสซี่ยิงเธอซะ ซึ่งโอลิเวียรู้ว่าตามวัฏจักรแล้วเธอจะไม่มีทางตายแน่นอน เมื่อแคสซี่ยิงแม่ของโอลิเวียก็ได้เข้ามากระโดดขวางไว้ โอลิเวียบอกว่าแคสซี่จะไม่มีทางฆ่าเธอได้ และแนะนำให้แคสซี่หนีไปซะ เพราะกลุ่ม สิบสอง วานอนกำลังจะมา แคสซี่เลยรับปากว่าไม่ว่ายังไงเธอก็จะฆ่าโอลิเวียให้ได้ แล้วแคสซี่ก็หนีออกไป จากนั้นเรื่องก็ดำเนินไปตามวัฏจักร แม่ของโอลิเวียที่ถูกยิงก็กำลังจะใกล้ตาย เลยเรียกลูกชายของเธอมาสั่งเสีย นั่นก็คือชายร่างโย่งนั่นเอง และเมื่อโอลิเวียได้คลอดลูกออกมา เธอได้นำลูกของเธอมาวางทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้ จากนั้นโอลิเวียในปี สองพันสี่สิบหก ก็มาเอาตัวของเด็กไป และส่งลูกน้องไปหาดอกเตอร์คิสเนอร์ เพื่อให้เขาทำงานเรื่องพันธุศาสตร์ และสร้างผู้ส่งสารขึ้นมา คอยบงการตัวเองเพื่อให้ทำงานตามเป้าหมาย จากนั้นโอลิเวียก็ได้คิดว่าจะสร้างไททันให้เสร็จสมบูรณ์ เพื่อที่จะทำให้เกิดป่าไม้สีแดงขึ้น ในปี สองพันสิบแปด บอนแฮมได้ไล่ตามจนมาเจอกับเจนนิเฟอร์ แต่เจนนิเฟอร์ได้ล้มตัวเพื่อที่จะให้รถไฟชน ทันใดนั้นโคก็ได้มาช่วยเจนนิเฟอร์ไว้ทัน เพราะเจนนิเฟอร์มั่นใจว่าเมื่อเธอมีอันตรายโคจะมาช่วยแน่ๆ แต่สุดท้ายบอนแฮมก็ได้โอบลอสไป และโชว์ให้เจนนิเฟอร์ดู ซึ่งเป็นนัยว่าถ้าอยากได้มันคืนก็มาตามเอาที่เขา แล้วบอนแฮมก็จากไป จากนั้นเจนนิเฟอร์ได้ถามว่าโคมาจากช่วงเวลาไหน โคบอกว่าช่วงเวลาท้ายสุดที่เขาไม่เคยไปมาก่อน และขอให้เจนนิเฟอร์ไปหาโคอีกคนหนึ่ง และช่วยเขาที่สะพานชาว พรุ่งนี้เช้า แล้วโคก็จากไป จากนั้นเช้าวันต่อมา เจนนิเฟอร์ก็ได้มาหาโค ซึ่งโคมาหาเจนนิเฟอร์เพื่อจะถามว่ารูปงูกินหางมันมีความหมายว่าอะไร เจนนิเฟอร์บอกว่าเธอเห็นสิ่งนี้ในหัว และมันก็มีลักษณะที่ตรงกับโอบลอสที่เธอตามหาอยู่ และเธอก็ได้ขโมยมันมา โคเลยถามว่าแล้วมันอยู่ที่ไหน เจนนิเฟอร์เลยให้โคโทรหาบอนแฮม เมื่อบอนแฮมรับสาย โคก็ได้แนะนำตัวว่าเขาคือเจมส์โค บอนแฮมก็ดีใจมากเมื่อได้ยินแบบนั้น และให้ทั้งสองคนมาที่จุดเริ่มต้น เขาจะรออยู่ที่นั่น ในคืนนั้นเองเจนนิเฟอร์ก็ได้พาโคมาที่พิพิธภัณฑ์ และก็ได้เจอกับโอบลอสวางไว้อยู่ที่เดิม จากนั้นบอนแฮมก็ได้เดินออกมา โคเลยถามว่ารู้จักเขาได้ยังไง บอนแฮมเล่าว่าสิ่งนี้ถูกส่งต่อมาหลายชั่วอายุคน โดยบรรพบุรุษของเขา ผู้ซึ่งทำนายล่วงหน้าถึงจุดจบของโลกใบนี้ และคนที่พวกเขาเชื่อว่าจะช่วยโลกใบนี้ได้ ก็คือเจมส์โคล สิ่งนี้คือปริศนาที่พาเมลี่สร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้ว โคเลยถามว่าแล้วมันจะเปิดยังไง บอนแฮมบอกว่าคุณรู้อยู่แล้ว โคเลยนึกถึงตอนที่พ่อเขาให้ดูรูปงูกินหาง เมื่อเปิดออกมามันคือข้อความ การละครั้งหนึ่ง มีงูตัวหนึ่งเลื้อยไปในทิศทางเดียวเท่านั้น มุ่งไปข้างหน้าเสมอโดยไม่เคยย้อนกลับ จากนั้นโคได้เริ่มหมุนรหัสจากข้อความที่จำได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง งูตัวนั้นก็ได้เจอกับปีศาจ และปีศาจตนนั้นก็ได้สาปงูตัวนั้น ทำให้มันสับสนและกินหางของตัวเอง งูได้ตาบอด แต่ได้มีนักทำนายบางส่วน รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับงูตัวนั้น ดังนั้นพวกเขาเลยสร้างอาวุธมาเพื่อทำลายปีศาจ และได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำของงู และเขาได้รออยู่ที่นั่น เพื่อที่จะทำให้เรื่องเลวร้ายมันจบลง แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ นักทำนายได้ค้นพบว่ามีคนเดียวเท่านั้นที่จะใช้อาวุธฆ่ามันได้ นั่นก็คือตัวปีศาจเอง เมื่อเรียงรหัสจบ โอโบลอสก็ถูกเปิดออก พ่อของเขาได้พูดทิ้งท้ายว่า พ่อไม่ได้เป็นคนเขียนมัน โคเลยถามว่าแล้วใครเขียน พ่อเลยบอกว่าแม่เป็นคนเขียนนะ บอนแฮมได้กล่าวขึ้นมาว่า นอกจากชื่อเจมส์โคแล้ว พวกเขายังพูดถึงเรื่องอื่นด้วย เดอะจิน วัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่สามารถที่จะทำลายได้ เขาเชื่อว่าโคจะเป็นผู้ทำลายมัน จากนั้นโคได้หยิบอะไรบางอย่างมาจากโอบลอส ข้อความระบุว่า Black Leaf สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งแปดห้าสอง เอาละครับก็ได้จบกันไป พวกโคจะทำยังไงกับวัฏจักรที่ไม่สามารถทำลายได้ โลกจะล่มสลาย โดยไม่มีทางแก้ไขเลยหรือเปล่า และที่ Black Leaf จะมีอะไรรอพวกโคอยู่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ